เฮ้ย จานให้เอาสารท้าดวลไปติด ทำไงดีวะ ค่าจ้างมีสักบาท ไอ้ห่า เหล้าก็ไม่เลี้ยงกูสักครั้งหนึ่ง ขี้เกียจจริงๆ จะไปหรือไม่ไปดีวะเนี่ย อ่ะตกลงไปก็ไป
เฮ้ยสารท้าลบจากสำนักปี้ซานนี่หว่าเฮ้ยน่าสนใจเขาว่าให้เหล้าเสือฟรีฮะเอาไว้ใส่กระชายดำแล้วทำให้ปึงปังได้ ไม่ไม่เลวฮะ
นกสวยไหม นกสวยไหม
เฮ้ยหนีแม่ไปร้านเกมก่อนอยากจะเล่นเกมสักชั่วโมงแม่อย่าตามมาแม่จะไปเล่นเกม
โอ้ย นกข้าอืมไอเด็กเวน ลูกแกเลี้ยงไงวะเนี่ย
ไว้เดี๋ยวฉันไปตามผัวแป๊บ
ไอเด็กเป็ด แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร มาชนข้าไม่เอาพี่ไม่เอานี่ไงแกรู้ไหมว่า นี่ไงรู้ไหมว่าข้านี่ไงรู้ไหมว่าข้านี่ไงโอ้ย
เนียนมือดีมั้ยล่ะเอง อย่าห้าวมากนะเว้ยเอาลุงขอบใจสำหรับแคคตัส
แกต้องเจอฉันนี่
เฮ้ย
โอ้ย
หมดแรงแล้วเหรอวะลุกขึ้นมา
โอ้ยหมัดหนักไม่เบาไอ้นี่ โอ้ย
ยอมได้ยังล่ะแกฮะ
โอ้ยพี่ขอขอโทษพี่ครับ
เดี๋ยวช้าก่อนเจ้าน่ะมันยังอ่อนหัดนัก
อ๋อพี่ขอบคุณครับ
เจ้าน่ะมันอ่อนหัด
อ๋อพี่งั้นผมขอตัวแล้วกันครับพี่
เฮ้ยจะรีบไปไหนล่ะอาจารย์ของเจ้าเหรอฮะ
อืมอาจารย์ข้าอยู่ที่สำนักสิวะ
เฮ้ยจริงเหรอไม่ได้โม้นะเว้ย
จริงแต่อาจารย์ข้าไม่ชอบกินเหล้าหรอก
เขาว่าที่นั่นมีเหล้าดีนี่แนะนำหน่อยดิ
เหล้ามันไม่ดีหรอกนาย
เฮ้ยพาไปหน่อยสิฉันอยากลองของดีมานานแล้ว
งั้นไปกินเหล้าที่สำนักข้ากันสำนักข้าอยู่ไม่ไกลนี่หรอกเว้ย
ฮะเจ้าพาข้าไปหน่อยสิข้าอยากไปอะ
ได้เลยไม่ไกลนี่หรอกมันอยู่ทางทิศเหนือของทางใต้ตอนตะวันออก
หน้าสำนักปีศาจ
เฮ้ยแดดก็ร้อนเนี่ยเรียกมาทำไมตอนกลางวันมันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหลวงจีนมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย
โอ้ยร้อนหัวหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเซ็งแล้วฉันฮะ ไอ้พวกนี้เฮ้ย เฮ้ยมันหลอกมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะเดี๋ยวนะเฮ้ยเออท่านเจ้าวาดมาเองเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาได้ยังไงวะเนี่ย ท่านเจ้าวาด
เสร็จมึงไอ้อ้วง
สวัสดีครับท่านผมต้องขออภัยด้วยที่มาโดยไม่บอกกล่าว
เฮ้ยไอ้สิเวน ข้าใครมากินเหล้าเนี่ย โอ้ยข้ายังไม่ชอบอยู่คนในพวกกินเหล้าเมายาเนี่ย แกคิดว่าจะมากินเหล้าในสำนักข้าเหรอ ไอ้หนุ่มหน้าอ้วน เหล้าที่เนี่ยมันไม่มีหรอก ข้าน่าเกลียดเหล้ายิ่งนัก
เออท่านเจ้าอาวาสผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับพอดีไอ้แปะมันบอกว่ามีเหล้าดีอะเหล้าเสือนะครับ
เหล้าเสือน่ะเหรอ
มันมีอยู่จริงใช่ไหมท่าน
ข้ามีอยู่ขวดนึงข้าให้ใครไม่ได้หรอกไอ้ขวดนั้นน่ะข้าเก็บไว้ดองกับกระชายดำโอ้ย หากินยากนักสมัยนี้
ผมขอลองสักเป๊กได้ไหมครับ
เอางี้งั้นถ้าเจ้าชนะข้าได้ข้าจะให้เหล้ากระชายดำเจ้าไปกิน ตกลงไหม
อืมจะดีเหรือครับท่านต่อยท่านเนี่ยนะครับ
นี่สิทำไมยังไม่ดีล่ะ
อืมลองดูเลยครับท่าน
อืมโอ้ยโอ้ยจ้ะ ไปหลบไป นี่เหรอจะมาเอาเหล้าเสือของข้าฝีมือแค่นี้
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยไม่เบานี่ท่าน ผมขอต่อยบ้างนะขอสักหมัดนะท่าน
โอ้นายเจ้าลองต่อยข้าทิ้งสิ อืม โอ้ อ๋อ โอ้ยสอมัด
<laughs>
ไม่มีทางหรอกอาจารย์ค่ะไม่มีทางล้ม
เออเออท่านเจ็บไหม เออท่านไหวไหมครับเออเหงื่อแตกหมดแล้วนะ ต่อยผมคืนอีกก็ได้นะครับท่านโอ้ย อะเอ๊ะเอ๊ะฮะ อ่ะท่านนี่ต่อยแล้วเหรอครับเนี่ย อ่ะต่อยแรงที่สุดแล้วเหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอออย่างนั้นเออผมขออีกสักดอกแล้วกันนะท่านท่านไหวแน่นะโอ้ยเออ หมดปาก
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วตั้งแต่ดอกแรก เฮ้ยอาจารย์แพ้อ้วนหน้าเจือนได้ไงเนี่ย โอ้ยไม่ไหวโอ้ย โอ้ย อาจารย์เป็นยังไงมั่งเนี่ย งั้นอาจารย์ไปเอาเหล้าเสือให้มันกันที่สำนัก เออได้กินเหล้าเสือแล้วมึงไงอ้วน
ได้มั้ง
แกแกทำฉันฉันต้องเสียเหล้าเสือให้แกหนึ่งขวดโอ้ยไม่ไหวเว้ย
มาพวกเรากลับโอ้ยมาทำไมก็ไม่รู้ร้อนหัวเหม่งชิบหายเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย